สวัสดีครับมาพบกับผมชัยชาญ ก้าวมงคลจากช่อง Horajarn Channel มหาจังพลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้า นะครับกลุ่มนะครับ ในวันที่29มีนาคม2564นะครับจะส่งผลดีหรือผลร้ายต่อชาว ราศีมังกรนะครับ6เดือนต่อจากนี้ชาวมังกรนะครับจะเป็นอย่างไรดีหรือร้ายอย่างไรเรื่องของงานเงินความรักมารับชมกันเลยนะครับ มาดูกันที่เรื่องแรกนะครับเรื่องของการงานนะครับการงานเนี่ยอนาคตของคุณเนี่ย อาจจะกำลังวางแผนที่จะเปิดร้านเปิดกิจการบางอย่างนะครับแต่ยังมีปัญหาที่แก้ไม่ตกนะครับว่าจะจัดแจงจัดการยังไงดีนะครับเรียกได้ว่าบริหารอย่างไรดีนั่นเองนะครับเหมือนยังคิดไม่ตกยังแก้ไม่ตกเรียกวางแผนไม่ได้ใจว่าอย่างนั้นเถอะนะครับแต่สิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นจริงๆมากที่สุดก็คือเรื่องของการเป็นตัวแทนนะครับทำงานให้กับ ญาติพี่น้องนะครับหรือ นะครับพร้อมกับทำงานอย่างอื่นประกอบไปด้วยหรือพูดง่ายๆว่าจับปลาหลายมือนั่นเองนะครับก็ต้องแบ่งเวลาให้ดี กินเงินเดือนส่วนหนึ่งนะครับกินเดือนประจำส่วนหนึ่งอีกด้านก็ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับทำในสิ่งที่มีความสามารถพิเศษนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าจะบริหารจัดแจง จัดการตัวแทนจัดแจงหาลูกน้องคุมร้านคุมกิจการอะไรดีนะครับเป็นเรื่องของการบริหารคน บริหารเวลาให้ลงตัวนั่นเองนะครับข้อดีในเรื่องของการงานก็คือช่วงนี้นะครับถือว่าช่องทางเยอะนะครับแต่ปัญหาเรื่องของการบริหารคนและเวลานั่นเองครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแรงเนี่ยผมให้น้ำหนักว่าคุณมองว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันมีโอกาสรุ่งเรืองนะครับถึง ระดับ 300% เลยนะครับคุณมองว่าถ้าทำดีๆเนี่ยคุณสามารถรวยกว่าเดิมเนี่ยอีก3เท่า สมมุติตอนนี้คุณมีเงินเดือน10,000คุณอาจจะได้ถึง 30,000 รายได้หรือคุณมีรายได้ 30,000 คุณอาจจะได้รายได้ถึงเกือบแสนทีเดียวนะครับส่วนปัญหาในเรื่องของเงินหมุนระยะสั้นๆเนี่ย คุณอาจจะมีความเขาเรียกว่าหนักใจนิดน้อยนะครับในเรื่องของการขายอะไรดีจะหาตัวแทนจะหาคนขาย แทนเราได้ไหมหาอย่างไรดีและจะหมุนเงินหมุนระยะสั้นๆเนี่ยทันหรือเปล่าเนี่ยคือปัญหาใหญ่ของคุณนั่นเองมาดูในเรื่องความรักกันบ้างเมื่อดาวพฤหัสย้ายราศีเนี่ยความรักของมังกรเนี่ยก็จะกระทบในลักษณะที่ว่าหากเคยมีความบาดหมางกันนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีความรักกันมากยิ่งขึ้นมีความสุขกันมากขึ้นนั่นเองนะครับหากคนที่ยังไม่มีคู่นะครับก็จะมีคนมาติดพันนะครับ มากขึ้น มาสนใจคุณมากขึ้นแต่ต้องดูให้ดีนะครับว่า เขารักจริงไหมนะครับคนนั้นรักจริงไหมนะครับรักจริงหวังแต่งหรือ รักจริงหวังหลอกหรือหวังกินฟรีกันแน่นะครับ ก็ต้องดูให้ดีมองให้ออกนะครับ เอาละครับมาดูคำพยากรณ์จากคัมภีร์จักรทิมณีคัมภีร์โบราณกันบ้างนะครับ คัมภีร์โบราณบอกกันไว้ว่านะครับเมื่อ5เป็น2กับลัคนา ผู้นั้นนะครับจะมีคนนับถือ และเคารพบูชาเป็นอย่างมากนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าจะมีชื่อเสียง ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษนั่นเองสรุปแล้วนะครับ เมื่อดาวพฤหัสย้าย เข้ากลุ่มแบบนี้นะครับ ชาวมังกรเนี่ยถือว่าได้ประโยชน์นะครับ ได้ประโยชน์ ดังที่กล่าวมาแล้วนะครับ ได้คุณประโยชน์มากกว่าผลลบแน่นอนนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ช่อง Horajarn Channel เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ และ Horajarn Channel ด้วยนะครับ เพื่อทางเราจะได้ นำคลิปดีมาฝากคุณเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ